Makeup is a one size fits all คือเครื่องสำอางเนี่ย มีแค่ไซส์เดียว มันเหมาะกับทุกคนทำให้คุณดูดีทั้งนั้นนั่นเองค่ะ ปรบมือ Oh my fucking god Oh my god แพ็กเกจดีมาก เออ ตาย ยังไงอะคะ ขนาดแป้งกับขนาดพับเนี่ย เหมือนเอาถ้วยเล็กๆ มาครอบด้วยฝาชีใหญ่ๆอะคะ มันเป็นอายไลเนอร์ที่ทำให้ตาเขียนตาได้เร็วมากเลยอะไม่เคยเขียนตาที่ใหญ่ขนาดนี้และเร็วขนาดนี้เลยทำไมทำขนตาไซส์เล็กจังอะคะ เบามาก อันนี้คือใส่แบบ makeup no makeup ปะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าตาเนี่ยได้รับพัสดุส่งข้ามน้ำข้ามทะเลท่อเรือมาถึงไทยแล้ว ได้พัสดุนี่จ้ากล่องสีแดงเลยนะคะ จากแบรนด์ One Size นั่นเองนะคะ ก็เป็นแบรนด์ใหม่เนาะซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็คือคุณแม่ Patrick Starrr นั่นเองนะคะ ชีก็เป็น Beauty Influencer นะคะ ตัวแม่แม่ตัวใหญ่ ๆ เลยนะจ๊ะ มีคนติดตามร่วมหลายล้านมากเลยนะคะ เขาก็ออกแบรนด์ของตัวเองในชื่อแบรนด์ One Size นั่นเองไอตาก็ได้รับพัสดุจากแบรนด์นะคะ ขอบคุณแบรนด์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าในกล่องนี้เนี่ยเขาส่งอะไรมาให้ไอตาบ้างแล้วจะใช้ดีจริงหรือเปล่า เอาชื่อเสียงของความเป็น beauty influencer ตัวแม่ของโลกเนี่ยมาประกันคอยดูนะคะว่ามันจะ เลิศไม่เลิศอ่ะ อืม กล่องเนี่ยนะคะปุ๊บเปิดมาก็คือของแน่น เอาจริง ๆ ประทับใจนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าทั้งหมดนี้เป็นทั้งหมดที่เขาขายไหมหรือว่าเขาอาจจะ pick บางตัวมาให้เราได้ลองนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีสีที่ตรงกับเราไหมแล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะที่ตาหยิบเจอก็คือตัวนี้เลยจ้าขนตาปลอมจ้า เรียกว่าเลือกขนตาปลอมได้เหมาะกับสาวเอเชียมากๆ แม่ก็เลือกเป็นไซส์ที่เล็กสุดๆ ให้ดิฉันนะคะล้อเล่นหลอกนะคะ นี่ว่ามันมันจุกดีอะเพราะว่าสาวฝรั่งเนาะสาวแต่งหน้าใสปอเขาจะติดไซส์อะไรกันขนาดนี้ แต่กล่องสวยนะ เป็นกล่องที่แบบว่ามองเห็นจากข้างนอกเลย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดนั่งอะไรทีหลังว่าเอ้ยอันนี้เบอร์อะไรนะ เราก็เห็นได้เลยนะคะ กล่องสวยมากแพ็กเกจคือแบบเน้นเป็นสีแดง แล้วก็อยากจะบอกอันนี้ตาลืมพูดนะคะ พอเปิดขึ้นมาในกล่องเนี่ย ตรงนี้เขาจะเขียนว่า makeup is a one size fits all น่ารักมาก คือคอนเซปต์ดีมากนะคะ ก็คือเครื่องสำอางเนี่ยมีแค่ไซส์เดียว มันเหมาะกับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นสาวแบบไหน การเติมแต่งหน้า การแบบเติมเสริมนิดเสริมหน่อย ก็เหมาะก็ทำให้คุณดูดีทั้งนั้นนั่นเองค่ะ ปรบมือ เขาก็เหมือนเล่นกับคำว่าไซส์นะเนาะ เพราะว่าคุณแม่ Patrick Starrr เนี่ยก็เป็นสาวร่างใหญ่ ไม่ว่าใครจะเป็นสาวไซส์ไหนอะไรยังไง แต่การเสริมแต่งให้ดูดีก็จำเป็นทั้งหมดนั่นแหละค่ะ อ่า มาชิ้นถัดไปนะคะ น้องคนนี้เนี่ยจะเป็นน้องที่คาดผม อ่า ด้านนี้ก็จะเขียนว่า one size นะคะนี่ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปหน้ายิ้มยิ้มปิ๊งปิ๊งนะคะ อันนี้ก็คือแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบวิ้งวิ้งปิ๊งปิ๊งนะคะ เดี๋ยวขอแกะลงมาซะหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็น ตีนตุ๊กแก อุ้ยตีนตุ๊กแกใหญ่มาก อันนี้คือชอบนะคะ ขอชื่นชมว่าทำตีนตุ๊กแกมาใหญ่ เพราะว่าบางทีอะตาซื้อแบบผ้าโพกแบบนี้มาแล้วตีนตุ๊กแกเล็ก แล้วมันไม่พอดี คือบางคนอาจจะหัวเล็กหัวใหญ่ศีรษะเนี่ยมันมีหลายไซส์ อย่างขอบอกว่าไอตาเป็นคนที่ศีรษะเล็ก เฮ้ยน่ารัก มันเหมาะกับชุดฉันเลย เหมือนมันเป็น accessory outfit of the day วันนี้เลย ชิ้นถัดไปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ พัฟทาแป้งเนาะ น่าจะเป็นพัฟที่เอาไว้เซตแป้งฝุ่น ชีก็จะเขียน one size อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่รู้จักก็คงจะนึกว่าพัฟมันมีไซส์เดียวแต่ไม่ใช่ เป็นชื่อแบรนด์ของเขาเนาะ พัฟใหญ่มาก ชอบสะใจโบม คือมันใหญ่แบบมันครึ่งหน้าของดิฉันแล้วอะแล้วพับเขาเป็นทรงเกือบเกือบจะครึ่งวงกลมคือแบบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วงกลมอะค่ะ ซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่แปลกตาดี เออ มันก็เก๋ดีนะ แล้วมันก็น่าจะเหมาะดีนะ ต่อไปนะคะ ใหญ่มากนะคะ Go Off Juiciest Makeup Remover Wipes เฮ้ย Juiciest ก็คืออันนี้เป็นทิชชู่เปียกเช็ดเครื่องสำอาง แต่เขาบอกว่า Juiciest หมายความว่าฉ่ำที่สุด ฉ่ำเยิ้มน้ำที่สุด เออ เจอเลย เพราะว่าดิฉันเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยใช้ wipes แบบนี้ ใช้เฉพาะเวลาที่ swatch lipstick swatch blush on เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอี wipes พวกเนี้ยบางทีใช้ไป over time มันหาย juicy แล้วอะอีอันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มันจะ juicy เหมือน ขนาดนั้นไหมเจอเลย ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยจ้า คุม ซี ไอ สีของแบรนด์มาได้ดีมาก ทุกอย่างเป็นสีแดงเฉดนี้ไม่มีหลุดไม่มี off เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Patrick Starrr Visionary Eyeshadow Palette นะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูกันนะจ๊ะ ก็คือออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตอนหยิบออกมาครั้งแรกก็จะตกใจหน่อยๆ นึกว่าทำออกมาไม่พอดี ตกใจนึกว่าเป็นของหลุด คิว ซี ทำไมฝากับตัวมันไม่พอดีกันนะคะ ไม่ใช่เป็นดีไซน์ของเขานะคะ เวลาเราจะแกะเราจะเปิดมันก็เปิดง่ายเนาะ เราเปิดตรงนี้ก็ได้ เพราะตรงนี้มันก็จะเหลื่อมๆกัน แล้วก็จับตรงนี้เปิดก็ได้ พอเปิดขึ้นมาค่ะ โอ้โห สีแบบแน่นมากนะคะ มาทั้งหมด สิบห้า สีเลยทีเดียวนะคะ เป็นสีโทนอุ่นๆ มีความน้ำตาล แต่ก็มีความสนุกสนุกที่มีความเขียวน้ำเงินขึ้นมาแล้วก็ดำไปเลยนะคะ สีเขียวเนี่ยอาจารย์ว่าเลิศนะ ตุ่นๆ เขียวมัทฉะ glam ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกระจกแผ่นใหญ่มาก โอเคมาก palette ใหญ่ขนาดนี้ต้องมีกระจกนะคะ ทุกแบรนด์ถ้าจะทำใหญ่ขนาดนี้เราไม่มีกระจกก็คือบง โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันอีกที ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็น สอง ตัวนี้เลยจ้า แป้งฝุ่นนั่นเองค่ะ เขาส่งมาให้ทั้งหมด สอง เบอร์ Ultimate Setting Powder นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นแป้งฝุ่นไว้เซตรองพื้นนะคะ เบอร์ที่ตาได้ก็จะเป็นสี ศูนย์หนึ่ง Translucent นะคะ กล่องที่ตาได้เนี่ย ตรงนี้มันมีความขาดมาอยู่แล้ว อันนี้ไม่ตาไม่ได้เป็นคนทำขาดเอง คิดว่าก็อาจจะเกิดจากความผิดพลาดในเรื่องของการส่งของอะไรใด ๆนะคะ ตัวนี้ข้างในจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจน่ารักนะ แล้วก็ข้างบนมีสกรีน เป็นโลโก้ของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะคะ จะเป็นตลับไซส์เล็กนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันให้ดู น้องอีกคนนึงก็จะเป็นแป้งฝุ่นเหมือนกัน แต่เขาจะเป็นสี ศูนย์ สอง Dark Deep นะคะ แพ็กเกจสวยนะ แพ็กเกจข้างในอ่ะ โอ้ Dark แบบสีเข้มเลยนะคะ แต่ถ้ามันเป็นมาแบบฝุ่นอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ถ้ามันเป็นเหมือนแป้งฝุ่นอัดแข็ง เราอาจจะพอใช้แทน contour ได้ มาเดี๋ยวตัวถัดไปนะคะ น่ารักจังเลย อันนี้เป็นกล่องสีชมพูแทนว่ะ ปกติจะเป็นกล่องสีแดงทั้งหมด อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ Point Made twenty-four hour liquid eyeliner pen อ่า เป็น eyeliner จ้า สี ศูนย์หนึ่ง Bodacious Black แพ็กเกจมีความเก๋นะ คือมันไม่ค่อยมี eyeliner แบรนด์ไหนที่ทำเป็นสีแดงแบบแดงขนาดนี้ ส่วนมาก eyeliner เขาจะทำตัวแท่งเป็นสีดำ เพราะว่าถ้าเนื้อเป็นสีดำเขาจะทำเป็นสีดำ เพราะว่าคนจะได้ไม่งงว่าแท่งนี้สีอะไร แต่เขาก็กล้าที่จะทำสีแดงก็ถือว่าขอบคุณมากนะคะ ที่กล้าที่จะทำสีแดง เพราะว่าคุณแม่มั่นใจได้ไงว่าหนูจะไม่งงคะตอนหยิบใช้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นด้ามจับเขามีเอวคอดลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อแบบ matte matte จะไม่ใช่เนื้อแบบลื่นๆนะคะ ตรงหัวเนี่ยเป็นหัวปากกานะคะ แต่ว่าหัวค่อนข้างยาวแล้วก็ใหญ่ เฮ้ย หัวอายไลเนอร์จ้าหืมคิดแต่เรื่องไม่ดีนะเราอ่ะสองอันนี้นะคะก็จะเป็น eyeliner pencil เหมือนกัน แต่ว่าคนละไว้แต่ว่าคนละสี อันนี้เป็นเบอร์สอง Busty Brown นะคะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบดินสอ อันนั้นเป็นแบบปากกา สี Busty Brown เป็นสีน้ำตาล เขาก็จะทำแท่งออกมาเป็นสีน้ำตาลนั่นเอง สวยจังเลยอ่ะ ชอบโลโก้ของเขาเหมือนเป็นการเล่นกับพวกป้าย tag เสื้อผ้า พวกป้ายที่มันจะเขียนไซส์ S ไซส์ M อ่ะ แบรนด์ก็พูดถึงเรื่องไซส์เหมือนกัน เออ เก๋มากเลยนะคะ หัวดินสอสีน้ำตาล เออ ดีดีดีไม่ค่อยมีอายไลเนอร์แบบดินสอสีน้ำตาล ถ้าใช้ดีน่าจะได้หยิบใช้กันอีกบ่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออายไลเนอร์แบบดินสอ เหมือนรุ่นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำจ้ะ ก็จะชื่อสี Bodacious Black นั่นเอง โอ้ Bodacious นี่มันแปลว่าอะไรอะเดี๋ยวต้อง search ดูซะหน่อยแล้วคำนี้มันดูแบบเก๋จังเลย มันมี cious อะมันฟังดู fierce อะ <laughs> แก๊ง ห้า คนนี้นะคะ Eye Popper Sparkle Vision Eyeshadow Eyeshadow แบบแท่งนะคะ Oh my fucking god Oh my god สาวก glitter อย่างดิฉันนะคะ ก็ตุยไปเลย แพ็กเกจดีมากเออตายนะคะ ตายจริงคือแบบแค่มองข้างนอกก็คือสวยแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นทั้งหมดทั้ง ห้า สีที่ตาได้ อันนี้โชว์แบบที่ไม่เรียงสีเลยนะคะ สวยมาก นี่เป็นคนชอบ glitter มาก อะไรใด ๆ ไม่สวยเอา glitter ทาเท่ากับสวย อันนี้เป็นหลักการแต่งหน้าของดิฉันเองนะ สวยมากแพ็กเกจสวยมากเวอร์วังอลังมีมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาลองแกะใช้กันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัวแรกกันนะคะ ก็จะลองเป็นแป้งฝุ่น translucent เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยเขาจะติดสติกเกอร์ เขาทำไอ้ตรงที่ที่ดึงอะตรงขอบๆที่เอาไว้ดึงอะใหญ่ดี มันทำให้ดึงง่ายนะคะ ถ้าเกิดบางแบรนด์ทำเป็นเหมือนไอ้ที่จับจับเล็กๆมากก็คือขูดจนเล็บหักอะเล็บฉีกอะค่ะยังแกะไม่ได้เลยสำหรับตัวนี้โอเค ไม่มีความเหนียวตรงด้านหน้าแป้งนะคะ หมายความว่าตัวสติกเกอร์ที่แปะเมื่อกี้เนี่ยไม่ทิ้งคราบเหนียวดีมากโอเคมากนะคะ เดี๋ยวไอตาขออนุญาตเคาะลงไปนิดนึงนะคะ บนมือนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าแป้งเขามีความละเอียดไหม แป้งหายไปเลยค่ะ เอาใหม่ ยังไงอะคะ ขนาดแป้งกับขนาดพับเนี่ย <laughs> นี่คิดว่าแป้งเขาจะน่าจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ คือไซส์ต่างกันมากเลยค่ะ เหมือนเอาถ้วยเล็กๆมาครอบด้วยฝาชีใหญ่ๆอะค่ะ แต่ว่าแป้งอะมีความเนื้อเนื้อละเอียดมากเลยนะคะ คือเนื้อไม่เป็นก้อนเลยอะแต่ตอนนี้คือแบบลำบากอะค่ะ เพราะว่าตลับเล็กมาก ตัวเนื้อแป้งเองอะมีสีเป็นออกคล้ายๆแบบเหลืองๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอทาลงบนหน้าไม่เป็นแบบขาวๆไม่เป็นก้อนๆนะ แป้งเนียนมาก แป้งเนียนมากเลยอะหรือว่าด้วยความที่พับมันดีด้วยปะเขาให้แคตตาล็อกไอตามมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคตตาล็อกที่จะบอกว่าเขามีอะไรอะไร แล้วก็รายละเอียดสินค้าอะไรยังไงเนี่ย แล้วก็แนะนำว่าใช้กับน้องพับนี่ด้วย นี่ก็เลยคิดว่าก็น่าจะคุณภาพแป้งด้วย แล้วก็คุณภาพพับด้วย แต่แป้งแบบหน้าเนียนมากนะคะ แล้วก็หน้าดูไม่วอกไม่เปลี่ยนสีหน้า แต่ทางนี้ทางนั้นคำที่บอกว่าหน้าดูไม่วอกก็คือเราต้องใช้ในปริมาณที่พอดีเนาะ ไม่ใช่บอกหน้าไม่วอกกูก็ทาเต็มที่เลยจ้ะประกบขาวมากวอกมาด่าอีกว่าอันไหนบอกว่าหน้ามันไม่วอกไงคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันเซ็ตรองพื้นได้ดูเนียนดี ถ้าถามว่าผลการใช้แบบระยะยาวเช่นคุมมันไหมผิวระหว่างวันเป็นยังไง ในวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้เนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นการ unbox เปิดกล่องให้ดูแล้วก็ preview ใช้เบื้องต้นให้ดูเนาะ แต่ถ้าระยะยาวมันดีไม่ดียังไง ไว้มาอัปเดตกันอีกทีจ้า เซตแป้งเสร็จแล้วนะคะไอตาเด็กจะขอแต่งตานะคะ แต่ทีนี้เนี่ยกำลังคิดว่าไอตาอาจจะขอ bake แป้งฝุ่นตรงใต้ตานิดนึง เพราะไอตายังไม่รู้ว่าอายแชโดว์เขาคุณภาพเป็นยังไง มันจะร่วงเยอะร่วงน้อยแค่ไหนนะคะ แป้งเนื้อเนียนมาก พยายามจะทาเยอะๆใต้ตา มันยังไม่เยอะเลยค่ะ เหมือนมันละเอียดแล้วมันก็เลยเรียบเนียนไปกับผิวจนเกินไป <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะ อ่ะเดี๋ยวขอดูเป็น Eyeshadow Palette ตัวนี้นะคะ Visionary Eyeshadow Palette นะคะ เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีโทน อุ่นๆ warm warm โทนน้ำตาล แต่งประจำวันได้แล้วก็แต่ง glam ได้นะคะ เดี๋ยวไอตาจะขอปาดบางสีให้ดูบนแขนเนาะ สีก็ดูชัดเจนดีนะ บนมืออะดูโอเคเลยนะ เฮ้ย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 ดูโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ wet wipe มาเช็ดนะคะ เอาแกะแล้วก็ยังต้องเปิดรูเองอยู่ดีนะคะ เล่นตัวนักนะ เล่นตัวนักนะแผ่นใหญ่มาก แผ่นใหญ่มาก แผ่นแบบแทบจะเป็นเกาะอกหนูได้เลยค่ะ ผ้าแบบมีความนุ่มนะ แล้วก็มีความหนาโอเคมากนะ คุณภาพนี้ผ้าไม่บางเลย เฮ้ย เนื้อผ้าแบบดีมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวจะขอสวอชแขนให้ดูอีกสักสองสีเนาะ เป็นสีนี้ละกันเนาะ วิงวิงกับสีน้ำเงิน แค่ถูๆ แล้วก็ขึ้นมาเลย เท่าที่ถูบนมือสวอชบนแขนเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ย รู้สึกว่ามีฝุ่นร่วงน้อยมากนะคะ ประทับใจไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวรอดูว่าเวลาแต่งแต่งบนแปรงจริงๆ มันจะร่วงน้อยแบบนี้ไหม มา เดี๋ยวเราลองมาแต่งตากันเลย อาจจะไม่ได้ใช้สีแบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าไม่ได้แต่งเก่งขนาดนั้น เดี๋ยวใช้สีน้องคนนี้ Soft Serve โอ้โห น้องสีชัดมากโอ้ย สีชัดมาก ชัดแบบมาก นี่ขนาดว่าวนบนมือออกไปแล้วนิดนึง เขาออกไปแล้วนิดนึง สีชัดนะคะ แล้วก็สวยดีนะ ไอตารู้สึกว่าสีมีความฟุ้งสวยดี เม็ดสีมีความฟุ้ง ไม่เป็นปื้น ไม่เป็นก้อนดีนะ อันนี้ไม่ได้ใช้ eye primer เลยนะคะ ลงรองพื้นเซตแป้งฝุ่นเสร็จก็ตามนั้นเลย โอเค รู้สึกว่าแบบ blend เกลี่ยง่ายนะคะอ๋อดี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 อ่ะดีดีดีอ่ะดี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 เราจะใช้สีตัวนี้สีบราวนี่นะคะ สีน้ำตาลเข้มหน่อยนะคะ ไอตาจะใช้ลงตรงนี้หางตา อืม รู้สึกว่าสีนี้ไม่ค่อยชัดอะมันไม่จึ้งอะรู้สึกว่าสีนี้แอบใช้ยากนิดนึงอะเหมือนเนื้อ pigment มันไม่ตึบอะอันนี้คือตาดิฉันก็เบ้าใหญ่มาก สีเบานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ว่าเฉยๆอะเดี๋ยวขออนุญาตใช้คอนซีลเลอร์มา cut crease ตรงนี้นิดนึงเนาะเพื่อที่เราจะลงสีอ่อนแล้วมันจะได้ชัดเขินนะอย่างนี้ทีม พี อาร์ เขาต้องมาเห็นวิดีโอเราแน่เลยอะเขาคงแบบว่าอีสาวเอเชียคนนี้มันแต่งหน้าอะไรของมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นการ cut crease ที่ขรุขระมาก เพราะว่าพื้นเนี่ยลงสีน้ำตาลเข้มมาก แล้วพอเอาคอนซีลเลอร์สีสว่างมาลงกลายเป็นเทาเลยจ้ะ ทีนี้เดี๋ยวไอ้ตาจะใช้สีเอาสีไหนดีวะ สีทองหรือว่าสีแดงดีอะเอาสีทอง นี่ชอบสีแบบ shimmer ที่มันสว่างสว่างหน่อย ใช้นิ้วในการลงนะคะ เฮ้ย สีทองไม่เลิศเลยอะ มันไม่ค่อยเลิศอะค่ะ <laughs> หรือเราคาดหวังเกินไปปะอยากรู้ว่าสีทองมันไม่เลิศแล้ว shimmer สีแดงมันจะเลิศไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง shimmer สีแดงดูนะคะว่ามันจะเลิศไหมคือปกติอะถ้าเป็นแบบ palette shimmer ที่มันเลิศอะค่ะ ซึ่งเราก็ไม่บอกหรอกว่าแบรนด์ไหนขึ้นต้นว่าฮูลงท้ายด้วยดาค่ะ <laughs> เอ้ยใบ้ทำไม ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิศเรียกว่ากลางๆแล้วกัน ดีกว่าสีเหลืองสีเหลืองเนี่ยไม่ค่อยเลิศสีทองอะ่ะมันเป็นสีอ่อนมั้งคะมันเนื้อ pigment มันเลยอาจจะไม่ได้ทำได้ให้มันแน่นมากขนาดนั้น ตอนนี้นึกไม่ออกว่าจะทำยังไงดีอะกับตาสีเหลืองมันไม่ได้อะมันต้องเช็ดออก <laughs> เดี๋ยวขอดิฉันเช็ดตาแป๊บนึงนะคะต่อนะคะดิฉันก็เป็นลบตาก็ตาก็ดูช้ำเลือดช้ำหนองนิดนึงอะ shimmer สีแดงเนี่ยโอเค ถือว่าทำได้ดือนะคะ สีชัดแน่นแล้วก็ความวิ้งความเหลือบโอเคสวย เดี๋ยวตอนนี้เอตาจะสวอชทั้ง ห้า ตัวนี้ให้ดูนะคะ นี่นะคะก็เป็นทั้ง ห้า สี glitter ของเขานะคะ นี่เลย สีแรกก็จะเป็นสีออกดำแล้วก็ไล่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 มา สีเนี้ยจะไม่อ่อนนะคะ เป็นเหมือนแบบจะขาวก็ไม่ขาวจะเป็นออกเทาๆนะคะ แต่ว่าตาอยากจะลองใช้สีนี้เป็นสีที่แบบออกมุกๆหน่อยมาทาทับนะคะ สีนี้ชื่อสี P House นะคะ เป็นสีที่ดูสวยมากนะจ๊ะ เย็นมากเพราะเนื้อเป็นน้ำแล้วเย็นตามาก เย็นตาเย็นใจมากตอนนี้น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้มาก แล้วคือขนาดที่สวอตบนแขนตรงนี้ยังเย็นอยู่เลย อันนี้โอเคคือมันชัดจริง สีมันกระเทยมากนะ สีมันแบบตะโกนมากนะ แต่ว่ามันเย็นอะคือเราต้องเผื่อเวลาในการแต่งหน้าสักสองชั่วโมงเพื่อให้เขาแห้ง <laughs> แต่สีถามว่ามันสวยมันมันสวย ตาดิฉันคือเวอร์ไปสุดจริงนะจ๊ะ อยากจะทาตรงช่วงนี้อีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทารอดไม่รอดเพราะว่าหัวเขาค่อนข้างใหญ่ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทาจุดเล็กเนี่ยให้เราใช้แปรงหัวเล็กๆมาทาดีกว่า เดี๋ยวมาอายไลเนอร์กันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมาเขียน inner กันหน่อยนิดนึงเนาะ คืออายไลเนอร์เนี่ยเราก็ได้มาสามแท่ง ก็จะมีอายไลเนอร์เป็นปากกา แล้วก็ดินสอสองอัน มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาล เดี๋ยววันนี้จะใช้สีดำในการเขียน inner หนึ่งนะจ๊ะ อู้ สีสวย สีดำแบบทึบ สีดำแบบทึบเลยนะคะ สีน้ำตาลก็สวย เนื้อนุ่มเขียนบนแขนแล้วโอเคมาก
Six, like they say I can't be.
แต่ว่าเนื้อเนี่ยว่าเขียนง่ายกว่าปกตินะ
Your attention's all
เขียนเหมือนเป็นถมตรงโคนขนตาเพื่อที่เวลาเราติดขนตาหรือว่าเราเขียนอายไลเนอร์มันจะได้ไม่เป็นเส้นขาวๆแบบเราดูตาลอยๆนะคะ แต่ว่าจริงๆตัวนี้ไอตาว่าเขียนง่ายนะในฐานะคนที่ไม่ได้เขียน inner บ่อยๆ แล้วก็เขียน inner ไม่ค่อยเก่งด้วยแต่ว่าตัวนี้เนื้อค่อนข้างนุ่มเขียนแล้วมันติดง่ายดี เพราะว่าไอตาเคยเจอแบบดินสอบางตัวเนื้อมันแข็งแล้วมันไม่ไม่ค่อยติดตรงโคนขนตาตรงบริเวณที่เราจะเขียนอะไรเงี้ยอันนี้นี่ว่าค่อนข้างโอเคเลยไอตาก็ถือว่าเป็นมือใหม่สำหรับการเขียน inner เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าตัวดินสออายไลเนอร์ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาไว้เขียน inner อย่างเดียว เขียนเป็นอายไลเนอร์ปกติก็ได้ เขียนใหญ่เขียนโตหรือว่าแม้กระทั่งเอาไปทำแต่งเป็นลุค smoky eye ก็ได้ ก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้หลากหลายดี แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยแต่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ น้องคุณสีแดงเนี่ยจะมาเขียนเป็นอายไลเนอร์ wing eyeliner อีกทีนะคะ เนื้ออายไลเนอร์แบบค่อนข้างชุ่มเลยทีเดียวนะคะ คือแบบเนื้อหมึกมันค่อนข้างชุ่มมาก คือตรงนี้มันไม่ใช่พู่กันนะคะ มันเป็นฟองน้ำรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ แต่ตาไม่เคยใช้รูปทรงที่ยาวขนาดนี้มาก่อนไอตาไม่รู้ว่ามันจะ control เส้นควบคุมเส้นได้ดีไหม แล้วก็หัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าด้วยความที่หัวยาวแต่มันมีความนุ่มมากเนี่ยไอตารู้สึกว่ามันบี้อ่ะ หัวมันบี้อ่ะ ไอตากลัวว่าไอตาจะเขียนเส้นเล็กไม่ได้ กลัวว่ามันจะเขียนในลุคที่แบบเบาๆไม่ได้ มันอาจจะได้แต่แบบลุคที่แบบ wing eyeliner หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ แต่วันนี้เราจะเขียนเป็น wing eyeliner นะคะ
Some sort of an addiction. They all have a prediction.
มันเป็นอายไลเนอร์ที่ทำให้ตาเขียนตาได้เร็วมากเลยอะไม่เคยเขียนตาที่ใหญ่ขนาดนี้และเร็วขนาดนี้เลย มันเหมาะกับคนที่เขียนอายไลเนอร์จัดๆแต่เนื้อดีนะ ด้วยความที่หัวมันแบบค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เนื้ออายไลเนอร์มันค่อนข้างชุ่ม มันเลยทำให้เราถมได้รวดเร็วประหยัดเวลามาก
That I have an addiction.
เป็นอายไลเนอร์ที่ทำให้ตาเขียนทรงนี้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เคยเขียนมาเลย แต่จะทำให้คุณเขียนอายไลเนอร์บางๆไม่ได้ เพราะอันนี้ก็แอบใหญ่กว่าที่คาดไว้นิดนึง เอาเป็นว่าสรุปนะ ใครแต่งหน้าสายฝอ ใครแต่งหน้าเขียนอายไลเนอร์แบบนี้ควรโดน แล้วก็ด้วยความที่หัวมันยาว แล้วก็มันแหลมเนี่ย มันทำให้เวลาปาดตรงเนี้ยปาดได้ตรง ไอตาเป็นคนที่เจอปัญหาก็คือเวลาจะเขียนอายไลเนอร์แบบ wing แบบเนี้ย ไอตรงเนี้ยมันไม่ตรง มันไม่ sharp อะแต่ตัวเนี้ยทำให้การเขียน wing eyeliner ของคุณมัน sharp แล้วมันสวยมาก แต่ถ้าใครเป็นสายเบาเขียนเบาหรือว่าไม่เขียนเลย หรืออยากเขียนแบบ make up no make up พัด <laughs> แต่สวยจริงๆนะ ชอบมากเลยอะมาทีนี้เดี๋ยวขอดัดขนตาแป๊บนึงนะคะ มาต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดขนตาปลอมกันนะจ๊ะ ใช้กล่องที่ใหญ่มาก เดี๋ยวลองทาบดูนะคะว่าเราจะต้องตัดออกไปสักกี่ช่อนะคะ ยาวไปถึงนี่เลย เฮ้ย แต่ชอบแบบทรงช่อๆแบบนี้มากเลยอะไม่อยากตัดเลยเสียดาย เสียดายทำไมอยากได้ก็ซื้ออีกค่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาติดขนตากันนะคะ คือไม่ได้ติดขนตาที่ติดกาวมานานมากแล้วว่าเอาจริงๆ คือตั้งแต่ขายขนตาแม่เหล็กของตัวเองก็ใช้แต่ของตัวเองเพราะว่าอะไร ดี เอ้ยทำไมรีวิวของเขาเลยจะมาอวยของตัวเองอีก เอ้ยแต่มันดีจริงๆนะ
All I need.
ทำไมทำขนตาไซส์เล็กจังอะคะ เบามาก อันนี้คือใส่แบบ makeup no makeup ปะ พอติดขนตารู้สึกว่าตาล่างโลนมาก นึกว่าภูเขาหัวโลน เออเออเออยังไงต่อดีอะมีมีขนตาล่างมาให้ติดด้วยไหมคะ คือถ้าจะเอามาสคาร่าปัดก็คงไม่พออยู่ดีอายไลเนอร์แบบดินสอสีดำเนาะ ลงตาล่างตรงนี้นิดนึงเนาะ ตาจะได้ดูแบบไม่ลอย balance กันนิดนึงนะคะ
Even if it hurts.
เออ ค่อยเข้ากันขึ้นมาหน่อยเนาะ เฮ้ย ก็พอดีนี่หว่า เออ ไม่ได้ปัดแก้มเลยนี่หว่าวันเนี้ย แต่ก็สวยนะ มองตรงไหนก็สวยอะโอเคนะแล้วทีนี้เนี่ยยังเหลือน้องคนนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองเอามาเช็ดน้องพวกนี้ดู ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาคลอดน้องคนนี้แล้วก็ตั้งชื่อ Juiciest Makeup Remover Wipes Juiciest ไม่ได้นึกถึง wipes เลย ใช้คำว่า juicy เนี่ยดิฉันนึกถึง เออหรือว่าเราเป็นคนแบบว่าจิตใจสกปรกเองวะอ่ะอันนี้เป็นแผ่นใหม่ที่หยิบมาแต่ว่าอย่างที่บอกนะจริงๆประทับใจในความแผ่นใหญ่มาก <laughs> ใหญ่แบบสองหน้าเลย <laughs> ใหญ่แบบผ้าเนี่ยมีความนุ่มนะคะ ผ้าไม่หยาบเนื้อผ้าเนี่ยเหมือนมันมีความละเอียดอะค่ะ มันมีความแน่นเหมือนแบบเวลามันทอมันแน่นอะมันจะไม่ใช่เป็นโบงโหวงโหวงมันไม่น่าจะย้วย เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยเวลาเช็ดอะมันย้วยไปตามหน้าค่ะ น้องกิตเตอร์ไปแล้วทำไว้ออกมาเช็ดอายไลเนอร์ตัวเองไม่ออกนี่ขำเลยนะ เออ แต่ก็อาจจะต้องถูๆนิดหน่อย แต่ว่าชื่อที่เขาเคลมมาว่า Juiciest เนี่ยไม่ได้ juicy ขนาดนั้น แต่ว่าผ้าดีอะไรดีจริง แต่ด้วยความที่ชื่อมัน Juiciest เหมือนมันเคลมมาแรงอะแต่มันไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้น มันมีแบรนด์อื่นแบรนด์เอเชียที่มัน juice กว่านี้อะไรเงี้ย จริงๆอะมันไม่จำเป็นต้องฉ่ำมากนะคะ แค่ว่าเช็ดแล้วสะอาดเพียงพอแล้วก็ไม่แห้งไม่เคืองผิวก็พอ เพราะว่าบางอันที่ทำฉ่ำมากน้ำเช็ดอะมันเป็นเหนียวๆหรือว่ามันมันบนผิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเช็ดได้โอเคเลยนะ เขาบอกว่าเขามีส่วนผสมของ aloe มี coconut sweet almond oil นะคะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ว่าทำไมจับแล้วมันเป็นความเงาเงาบนผิว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยนุ่มๆ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมว่ามันเป็นเงาเงาเดี๋ยวไอตาขอไปถ่ายรูปลุคนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็ดหน้าให้ดูว่าเขาจะเช็ดเครื่องสำอางของเขาเองออกไหมค่ะ มาทีนี้เราจะมาเช็ดออก จะรู้ว่ามันจะเช็ดพวกอายไลเนอร์พวกกาวติดขนตาอะไรอย่างนี้ได้ไหมนะคะ กับน้องคนนี้เลยจ้า ยี่สิบเอ็ด แผ่น ครั้งละแผ่นก็คือไม่ถึงเดือน แต่มันไม่ได้จุซี่ขนาดนั้นนะ จริงๆอะอยากให้มันจุซี่มากกว่านี้นิดนึง เปียกกว่านี้นิดนึง นี่รู้สึกว่าหยิบออกมาชิ้นแรกมันก็ไม่ค่อยเปียกแล้วอะหรือว่ากว่ามันจะมาถึงไทยมันแห้งไปแล้วหรอคะ เช็ดรองพื้นได้ออกชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็ดตากันค่ะ พวกนี้เขาเอาไว้เช็ดตากันเปล่าวะ คือปกติไอตาใช้ก็ก็เช็ดนะ ถ้าถ้าแต่งหน้าไม่เยอะมากไอตาก็เช็ด เช็ดได้พวก glitter พวกอายแชโดว์แต่พวกอายไลเนอร์หรือว่า inliner อาจจะไม่ได้แบบเช็ดได้ขนาดนั้นนะ ถ้านี่เขาเรียกว่าชุ่มนะ อยากให้มาวัตสัน แบรนด์ local แบรนด์บ้านเราชุ่มกว่านี้อีก คือมันก็ออกนะเออโอเคนะ ถ้าเกิดแผ่นมันมีความเปียกมากกว่านี้ เวลาเช็ดอะค่ะ มันไม่ต้องออกแรง น้ำ cleansing อะมันจะไปโดนผิวได้มากขึ้นนะคะ มันก็น่าจะออกได้ดีขึ้นกว่านี้ แต่เนี้ยรู้สึกว่ามันแอบต้องใช้แรงในการถูนิดนึง คือเราไม่อยากถูผิวแล้วมากขนาดนั้น หน้าก็จะดูเละๆเทะๆนิดนึงอะเหมือนเมาค้างแล้วไม่ได้ล้างหน้า มันไม่ชุ่มเลยอะมันไม่ juicy เลยอะคือปกติอะค่ะ เวลาเราเช็ดตา เราจะวางทิ้งระยะเวลาแบบประมาณนึงเลยไอตาชอบวางนานๆ เพราะไอตาเป็นคนแต่งตาเยอะ แล้วเราก็เช็ด ทีเนี้ยคือถ้ามันเช็ดดีอะค่ะ มันจะออกแบบหมด หรือว่าเกือบที่จะหมด มันจะไม่ไหลตามขนาดนี้ มันจะติดกับแผ่นมาเลย อันเนี้ยไม่ค่อยโอ ตัวแผ่นเนี้ยไม่ค่อยโอ ไม่รู้ว่าของคนอื่นที่ซื้อมาเป็นยังไง หรือว่าตัวนี้เป็นตัวที่คุณภาพไม่ดีหรือเปล่า หรือว่ามันส่งมานานหรือเปล่า แต่ว่าไอตาได้พัสดุมาแบบแค่ประมาณ สองวันไอตาก็ถ่ายเลยไอตาไม่ไม่ได้ทิ้งนานเลยนะ เออรู้สึกว่ามันสามารถชุ่มได้มากกว่านี้ แต่ว่าถ้าใครได้ลองใช้แล้วนะคะ ดีหรือไม่ดีชุ่มไม่ชุ่มยังไง รบกวนคอมเมนต์บอกด้านล่างกันเนาะ จะได้รู้ว่าตัวที่ตาใช้เนี่ยมันปกติหรือว่ามันมีปัญหาจริง ๆ คือถามว่าแผ่นนะมันใหญ่มันเช็ดทั่วได้ทั่วหน้าไหมหนึ่งหน้าไหมมันก็ได้หนึ่งหน้านะ ถ้ามันชุ่มกว่านี้มันจะเช็ดสะอาดกว่านี้ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าแผ่นมันแห้งมันแบบมันแห้งมากเลยอ่ะ อันนี้ตาหยิบของแบรนด์อื่นมาใช้นะคะ อันนี้ของชีเน่ อันนี้ยังชุ่มกว่าเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะดูเห็นหรือเปล่าว่าอันนี้มันแห้ง อันนี้มันชุ่มกว่า โอ้พอเอาชีเน่มาเช็ดเลยทำให้รู้ว่ารองพื้นเรายังเช็ดไม่หมดเลยนะเนี่ยเหลืออีกเยอะเลย นี่นะคะก็เป็นหน้าที่ตาเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ตาได้ลองมาเนี่ย น่าจะเป็นเกือบทุกอย่างที่เขาขายนะ แต่ว่ายังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ไอตาไม่ได้มาก็คือตัวนี้ค่ะ Go Off Makeup Dissolving Mist เท่าที่ไอตาได้ลองเนี่ยมีบางตัวที่ไอตาว่าเลิศบางตัวที่ไอตาว่าไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะไอตาก็รีวิวตามจริงนะคะ ถึงแม้ว่าของเนี่ยจะได้มาฟรี แต่ผลการรีวิวก็เป็นความคิดเห็นของไอตาแบบจริง ๆ เลย อันไหนเลิศก็ว่าเลิศอันไหนไม่เลิศก็ว่าแกงมาก แกงหม้อใหญ่อร่อยจนต้องจับบัตรคิวมากคุณแม่นะคะ ตามนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่คิดว่าจะซื้อไม่ซื้อดีตัวไหนเลิศไม่เลิศนะคะไอตาก็มารีวิวให้ดูกันก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยกันนะคะ แล้วก็ hashtag be your best ไม่ต้องอยากดีอยากสวยอยากเด่นเหมือนใครหรอกแค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วเออถ้าชอบวิดีโอของไอตานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอต่างๆ ถ้าไม่ชอบเนี่ยอย่าลืมส่งวิดีโอนี้ให้คนที่คุณเกลียดไปดูนะกันนะคะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.